แล้วมาดูเที่ยวที่ 9 ท่านผู้ชมเป็นเรือสายเอก ร่องน้ำสีแดงนั้น เป็นหน้าที่ของเรือเกศแก้วบัวคำส่วนร่องน้ำสีเงินครับเป็นหน้าที่ของเทพนครไกลเป็นเที่ยวต่อไปนี้
คู่นี้นี่มันแน่อาจารย์เอ๋ย เทพนครไกลก็ช่างอินทรีเกศแก้วบัวคำก็ช่างอินทรี เมื่ออินทรีเจอกับอินทรีแล้วมันจะเหลืออะไรล่ะครับเที่ยวนี้อาจารย์ปุ้ย
โอ้โห ฟังแล้วตื่นเต้นเร้าใจครับท่านผู้ชมเพราะว่าเรือคันนี้มีแต่เรือดีๆทั้งนั้นครับ โอ้โห สุดยอด
มาแล้วท่านผู้ชม
เอาละเว้ยเที่ยวนี้กูรู้ที่ว่าฝูงบินต่ำกับพี่น้องจากอีสานเจอกับอีสานเจอกันเลยทีเดียวใส่กันมาแบบระเบิดเถิดถึงเลยทีเดียวเดี๋ยวนี้เหลือไม่ไหลหรือเที่ยวนี้เจอกันอัดกันมาทีเดียวไม่ใครยอมใครเลยทีเดียวเป็นช่างอินทรีทั้งสองลำต่างคนต่างไม้ต่างคนต่างสดต่างโขต่างมีดเกตแก่บัวคำพี่น้องจากอำเภอเมืองเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดเจอกับเทพนครไกลพี่น้องจากจังหวัดสุรินทร์ว่าแล้วก็เปิดหายหงายมือใส่มาแบบระเบิดเถิดถึงเลยทีเดียวละจ้า
แม่ก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับท่านผู้ชมคู่นี้ยังคู่ที่สูสีอีกแล้วครับท่านผู้ชมตื่นเต้นเร้าใจครับที่สนามแห่งนี้สนามดีมีคุณภาพที่สนามกุดจงอางครับท่านผู้ชมตำบลสว่างตำบลศรีสว่างอำเภอโพนทรายจังหวัดร้อยเอ็ดแม่ไม่ธรรมดาท่านผู้ชมต่างคนต่างไปต่างคนต่างหนีต่างคนต่างบทต่างคนต่างเปหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายใครจะไปใครจะอยู่ดูดีๆครับท่านผู้ชม
ก็ถือว่าเป็นเรือที่เกใกล้เคียงที่สุดครับสำหรับเที่ยวนี้ไม่ว่าจะเป็นเรือแก้วแม่เจอเทพนครไกลเที่ยวนี้ใส่กันมาหนักใส่กันมาเต็มใส่มาเต็มจัดหนักจัดเต็มมาทีเดียวแม่ไม่ธรรมดาเรียกว่าแขกไอ้ผู้ชมเต็มที่เอาแล้วเริ่มขยี้กันมาเต็มแรงดูสิว่าใครจะแซงขึ้นหน้าก่อนใครเอาแล้วมาถึงเส้นนี้มาถึงเส้นนี้เริ่มเคาะทั้งคู่เริ่มเคาะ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 มาแล้วจ้า
เอาละเว้ยเที่ยวนี้ต่างคนต่างขอต่างคนต่างเปิดผายหงายมือใส่กันแล้วตอนนี้ผู้ที่อยู่ยากที่สุดก็ช่างอินทรีย์เลยครับเพราะเป็นนายช่างทั้งสองเรานี้จะว่าจะยังไงเอาบล็อกไหนจะไปบล็อกไหนจะอยู่เกียรติแกบัวคำกับเทพนครไกลใส่กันมาอยู่นี่แต่ว่าหัวปีหัวท้ายเบียดท้ายเลยทีเดียวเอาละเว้ยเอาละว่าตอนนี้เราคุยกันไม่ลงตัวแล้วเพราะว่าต่างคนต่างคิดต่างกินต่างใจต่างคนต่างไปต่างคนต่างหนีต่างคนต่างคนต่างคนต่างเบียดมาแล้
เอาละเว้ยเข้าระยะสูบสายแล้วก็ท่านผู้ชมไม่ธรรมดาเลยหัวเริ่มสับขยับเป็นไผ่หัวท้ายเริ่มสั่นหัวเริ่มท้ายสายเริ่มสั่นเอาละเว้ยเกตแก้วเทพนครเกตแก้วเทพนครเกตแก้วเทพ
ว
เทพนคร
นครเกตแก้ว ปูดท้ายก็
รู
เข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
เรือที่ชนะ ป่วยหัวเข้ามาถ่ายรูปเลยนะครับ ครับขอบคุณอย่างสูงนะครับ
เชิญครับ ลำที่ชนะมาตรวจสอบใบหน้า ให้มันเลือกบักแหนบด้วยบอกบักแหนบหน้าบ้าบักแหนบลูกน้ำขอมาเลยเที่ยวเดียว ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันครับเรือเที่ยวที่ 9 ระหว่างเรือเกศแก้วบัวคำ พบกับเรือเทพนครไกร ผลการแข่งขันครับเป็นเรือเกศแก้วบัวคำ นะครับพี่น้องจากเกษตรวิสัยเป็นฝ่ายชนะครับ